เราจะมาดูเสียงอะไรดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก รถไม่ได้วิ่งแล้วมีเสียงได้ไง อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว เจ้าเหลืองหางขาว เหลืองหางขาวมากินข้าว กินข้าวใต้กระบะ ไอ้ ในกระบะ เพราะเมื่อคืน เมื่อ เมื่อวานเอาข้าวไปขายเนาะ เอาข้าวไปขายแล้วข้าวมันหกในรถ เยอะแยะ
เอาอย่างเดียวแม่นบ่
ก็ไม่ได้กวาดลง
ผัก
ไม่ได้กวาดลง เจ้าเหลืองหางขาวเขาก็มากิน แป๊บ กระโดดไหม เมีย ยายทวด ยายทวด เอว เอว เอวกินนม เอวกินข้าว แต่เขาพูดเป็นเหล้า โดดลง เดี๋ยวรถลาย โดดลง อึบ อึบ ลง ลง อึบ เอ้ย ลงแล้วครับ ไปแล้ว หากินตามธรรมชาติ